วันนี้เราจะมาปอกทุเรียนหลงพญาแล วันนี้ได้โอกาสพอดีมันหล่นมาลูกหนึ่ง ที่เหลือจองหมดแล้ว
แล้วก็ลงนะแล้วก็ไอ้เนี่ยนะ
ครับ
อ้าวเดี๋ยวจะทำการปอก
ผ่านฟ้าเช้า
ครับ
หลงพญาแลเลย
รดน้ำตรงนี้เช้า
เปิดโชว์เลยเนาะบัดนี้เอา
อ่าวิธีการปอกนะครับหลงพญาแล
เอา
ตอนเย็นอย่ารดนะ
ครับ
กดไปที่
แค่นี้
ก้นของเขา
แล้วเปิดไฟลุงแค่นั้นจบข่าว
ครับ การปอกทุเรียนที่ถูกต้องมันบอกคุณพ่อ
ครับผมก็ไม่ค่อยถนัดหรอกครับ
แค่ตรงนี้ดอกนึง แล้วก็หน้าห้องน้ำดอก
ถามว่าถนัดไหมไม่ค่อยถนัด
หน้าห้องน้ำตรงไหน
ถนัดได้ปอกมะพร้าวดีครับ
โอ้ถนัดปอกมะพร้าวนะครับ
ไอ้ดอกนั้นมันขาดไปแค่อ๋อ
จากชาวสวนมะพร้าวนะครับมาทำสวนผลไม้แบบภาคตะวันออกนี่ครับ
ตรงนั้นนี่นะ เห็นยัง
เป็นจังใดบัดเนี่ยเอา
เออแค่นี้นะ ปิดดิปิดดิ
เป็นตากลับไปปลูกมะพร้าวอีกบ่คุณพ่อบ่เนี่ย
แค่นี้นะตัวนี้ไม่ต้องเปิด
โอ้ยมะพร้าวปลูกอยู่แล้วนี่
เจ
เปิดแล้วโอ้โหเกียดกว่าจะเข้า
ยพุ่นกับมีอยู่แล้วมันบ่ตายโต
ครับ แต่ปอกบ่ยากหลงพญาแลนี่ปอกบ่ยาก
ครับ หลงพญาแล
เนี่ย ตรงก้นมัน
พี่น้องบัดสิว่าเป็นทุเรียนพันธุ์ใหม่เด้อครับ เราออกมาจากหลงลับแลเป็นบอกคุณพ่อ
ครับ
มาอยู่ชัยภูมิเราตั้งชื่อให้ใหม่เด้อครับนี่
อ่ามาอยู่ชัยภูมิท่านผู้
ครับ
ออกยากแต่อร่อย
ว่าท่านให้ชื่อใหม่
ผู้ว่าตั้งให้เราเด้อครับ
มาก
นี่พี่น้องบัดสิสับสนเป็นทุเรียนพันธุ์ใหม่หา
บ่ได้กินง่ายๆนะครับ
อืม หาซื้อพันธุ์กันเสียวสร้างงานเข้าได้เนาะคุณพ่อ้เนาะ
โอ นี่ครับ
โอ้เอาเบิ่งทางไหนดูครับ โอ้โห
นี่หล่นหล่นหล่นสุกเลยนะ
มันหล่นครับไปถ่ายคลิปเบิ่งหันมันหล่น
เออมันหล่นมาเหมือนเหมือนโชคดีของ
โอ้หลงพญาแล
เออ
เดี๋ยวอันที่จริงเพิ่นต้องเก็บตอนอยู่เทิงต้นบอกคุณพ่อหรือจังได
ใช่เก็บบนต้นถ้าถ้าหล่นนี่ก็จะอร่อยมาก
อร่อยมากแต่ว่าเพิ่นว่ามันสิเหลวเละเป็นบ่
ใช่
นี่ครับเบิ่งสาธิต โชคดีเด้อครับหน่วยนี่มันหล่นนี่หลุดจอง
อันนี้หลุดจอง
หล่นหน่วยเดียวคือหลุดจองได้พี่น้องได้เห็นเนื้อเน้นๆอาจจะเป็นหน่วยน้อยๆเพราะว่าต้นแม่มันอายุหลายปีเนาะคุณพ่อเนาะ
อ่ะ อ่าหลงหลงพญาแลเขาจะอย่างนี้เองครับ
โอ้น้อยๆเอง
ลูกหนึ่งจะโลฝ่าไม่เกินสองโล
โอ้แต่ว่ารสชาติเป็นไงครับสุดยอดบ่
โอ้แล้วลองดูลองดู รสชาติเนียน
เจ้าของสวนว่าได้กินไหมครับเพราะปั่นนี่อย่างก็เพราะ
พอได้กินครับเพราะว่าไม่เป็นไร
เพราะปั่นก้านยาวเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
ขายเอาเงินอย่างเดียวครับ
ให้คนอื่นได้กินก่อน
มันต้องมีมือใดมือหนึ่งที่เขาได้กินอิ่มกินเต็มมันบ่คุณพ่อ
ใช่ หลง หลงลับแลที่อุตรดิตถ์ตอนนี้เช็คไปอ่ะลงบนเขานะโลสองร้อยแปดสิบถ้าลงมาสี่ร้อย
ครับ ครับโอ้โห
ถ้ามาขายหน้าหน้าลงอยู่ห้าร้อย
โอ้โหโลนึงนะ
แต่ของใช่แต่ของเราจะเอาแค่สองร้อยเองครับเนี่ย
ครับแสดงว่า
ที่จองไว้เนี่ยสองร้อยหมดเลยครับ
พี่น้องเบิ่ง
อ่า
เพิ่นกล้าซื้อกันโลละสี่ห้าร้อยคิดว่ารสชาติสิเป็นจังไดเท่านั้นล่ะคือมันของหายากคือก้านยาวซื่อแน่คุณพ่อมันราคาแพงนี่
ใช่ครับของหายาก
ของหายาก
ยิ่งหลงพญาแลด้วยยิ่งหายากเพราะมีต้นเดียวนี่แหละ
มีต้นเดียวด้วยครับพันหลงพญาแลพี่น้องครับเนี่ย
จริงๆของมันแล้วนะต้องรอร่วงค่อยได้กินนะ
ครับ
ใช่
ความสูงของมันแล้วเขาก็มีลูก
คิดเบิ่งเจ้าของสวนยังบ่มีโอกาสที่ได้กินพี่น้องเอ้ยมีแต่ระดับ
ครับโอ้ยเจ้าของสวนเนี่ยถามผมเนี่ย
มีแต่ระดับ วี ไอ พี เนาะคุณพ่อได้กินเนาะ
ครับ
เออ
เราเองปลูกได้แต่ยังไม่ได้กินเลย แต่วันนี้ได้กินแล้ว
อ่
ครับ ได้
เพราะ
า
กิน
ว่ามันหล่นลงมานี่แหละหลุดจองนี่นะ
ได้กินแบบหลุดจองพี่น้องครับเอานี่ครับ
อ้าว นี่ครับลอง
เอาเอาเบิ่งดูคุณ
ดี
เนื้อเขาเนียนเป็นไงดูดิ
พ่อดู โอ้เบิ่งเนี่ยมันดูครับคุณ
ดีนะเจ้านายมา
โอ้เนื้อเนียน
อืมเอาเอาคุณพ่อสาธิตดู
มาวันมันหลุดพอดี
ลูกแรกที่เจ้าของสวนได้กินครับ
โอ้ หอม
หอมกินโชยเลยมาคุณพ่อนี่
หอม โชยเลย ขอทานก่อนนะ
ครับ
อื้อหือ
สุดยอดบอกคุณพ่อ
มันหวานมันเนียนมันมันนุ่มละมุน
ครับ
มันละมุนมันไม่เหมือน มันไม่เหมือนหมอนทองนะ
ครับ
มันละมุนแบบละมุนลิ้นหอมนุ่ม
นี่ครับผู้ใดอยากสัมผัส
โห
คันแต่ว่าบ่บ่มีแล้วไปหากินภาคเหนือมันบอกคุณพ่อ
โน่นแหละครับอุตรดิตถ์
ไม่มีแล้วครับ
เออ
ก็ได้กิน
แต่ว่าเจ้าท่านได้ซิมเบื้องต้นตำรับจากภาคเหนือบ่ครับรสชาติมันคือกันบ่กับของเจ้า
ผมว่าเนียนกว่า
ของเจ้าแซ่บกว่าอีก
ภาคเหรอเนี่ยมันกว่า
นี่ โอ้มันกลัวครับได้เหลียดนิ้วแล้วพี่น้องครับเหนียว
อือหือ
แผ่นดินชัยภูมิเนี่ยใช้ได้เลย
เอาหน้ามาทดสอบแม่มาทดสอบสุคนสุคนยกโปกคือในแม่เวย
เอาวุธมากินมามาเร็ว
มันอร่อยเพราะมันเกิดที่ชัยภูมิแหละ
ครับโอ้ของชัยภูมิมันแซ่บ
อร่อย แซ่บ
เดี๋ยวบิ๊กจัด
เอา